สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับช่องผู้พันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผู้พันจะมาแนะนำ บอกวิธีการในการที่เราจะเผาแกลบดำนะครับ เพื่อใช้ในการลดต้นทุนแล้วก็เพื่อในการเพาะปลูก แล้วก็แกลบดำนั้นมีประโยชน์สำหรับต้นไม้นะครับ เวลาเพื่อนๆจะ ปลูกต้นไม้อาจจะเอาแกลบดำนี้นะครับ ไปใช้ในการรองก้นหลุม นะครับ เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดี เพราะว่าแกลบดำนี้จะช่วยปรับปรุงสภาพดินให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เจ้าแกลบดำนี้เขาก็จะ มี ประโยชน์ในการช่วยดึงดูดก๊าซออกซิเจนให้กับต้นไม้ด้วยนะครับ ก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านข้างของผู้พันนี้นะครับ ก็เป็นแกลบดำประมาณเกือบ10กระสอบนะครับ ที่วันนี้จะทำการเผานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ผู้พันบอกดังนี้นะครับ ก็จะมีกระป๋อง นะครับสำหรับใส่เชื้อเพลิงสำหรับเจ้ากระป๋องนี้ เพื่อนๆก็ ดูขนาดเอาจะใช้ปี๊บก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีกระป๋องสำหรับกระป๋องก็เจาะรูเล็กๆเนี่ยครับให้รอบให้ทั่วกระป๋องเลยครับเนี่ยครับเจาะรูเล็กเพื่อที่จะให้ความร้อนเขาระบายออกมาทางด้านข้าง แล้วก็ส่วนด้านท้ายกระป๋องนี้ก็เจาะรูใหญ่อย่างนี้นะครับ เพื่อ ให้ใส่เจ้าท่อนี้ครับ เพื่อนๆจะใช้ท่อแบบกลมหรือแบบเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะครับ ที่จะสวมเข้า เราก็เตรียมกระป๋องไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็นำเชื้อเพลิงที่เป็นไม้เนี่ยครับ ก็ใส่ในกระป๋องอย่างนี้นะครับ ก็ใส่ให้เต็มนะครับ เวลาเพื่อนๆใส่ไม้นะครับ ก็อย่าให้มันขอบอย่าให้เลยอย่างนี้นะครับ ก็ให้พอดีกับขอบ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคว่ำกระป๋องครับ ก็เดี๋ยวเราจุดไฟในกระป๋องนี้นะครับ โดยใช้เชื้อเพลิงเนี่ยครับที่เป็น ยางหรือพลาสติกก็ได้นะครับ จุดไฟในกระป๋องให้ติดนะครับ ก็เราก็จุดไฟครับในกระป๋องเลยครับ เราต้องรอไฟให้เขาติดไม้ให้ดีก่อนนะครับ ถึงจะทำการโรยแกลบดำ ก็เมื่อไฟติดเชื้อเพลิงแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็เป็นท่อปล่องไฟนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะคว่ำกระป๋องนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อระบายอากาศนะครับ ที่เราจะ สวมลงไป นี่ครับ เมื่อ เราได้แบบนี้แล้วนะครับเราคว่ำกระป๋องแล้วเราก็ นำแกลบนะครับ แกลบที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ โรยลงไปเลยครับเพื่อนๆ ผู้พันก็โรยแกลบไปแล้วนะครับ7กระสอบก็เดี๋ยววันนี้เราเผากัน7กระสอบคงจะใช้เวลา 7-8 ชั่วโมงนะครับในการเผา ก็ท่อระบายอากาศก็ทำงานแบบนี้ครับเขาก็จะระบายเอาควันออกมาแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ 7-8 ชั่วโมงเรามาดูกันอีกทีครับ ผ่านไป 7-8 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับการเผาแกลบดำ7กระสอบ นี้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก่อนที่เราจะนำเขาไปใช้งานนะครับเราต้องทำให้เขาเย็นแล้วก็ถึงจะนำไปใช้งานได้แต่เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับเราจะ ทำให้ความร้อนเขาดับลงโดยการใช้น้ำ ดับไฟนะครับ ดับไฟเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆสำหรับแกลบดำนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปใช้งานก็รอเขาเย็นตัวแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับแกลบดำในการที่จะนำไปผสมดินปลูก นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผู้พันต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมยังไงก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ